สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Grow Up วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับนางวันทองที่เรารู้จักกันดีในบทเสภาเรื่อง ขุนช้าง ขุนแผน นางวันทองมีชื่อเดิมว่าพิมพิลาไลยเป็นลูกสาวของพันสอนโยธากับนางศรีประจันและเป็นเพื่อนกับพลายแก้วหรือขุนแผนและขุนช้างมาตั้งแต่เด็กๆบ้านของนางพิมพ์ขอเรียกสั้นๆว่าพิมพ์อยู่ที่สุพรรณบุรีแต่ต่อมาพลายแก้วย้ายไปอยู่ที่กาญจนบุรีกับแม่หรือนางทองประศรีเพราะพ่อหรือขุนไกรพลพ่ายถูกลงอาญานางพิมพ์หน้าตาน่ารักและสวยงามมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อโตขึ้นจึงยิ่งงดงามวันหนึ่งได้มาเจอพลายแก้วก็บวชเป็นพระหนุ่มอยู่และทั้งสองก็รักกันตั้งแต่ตอนที่พลายแก้วยังไม่สึกด้วยซ้ำทว่าต่อมาขุนช้างก็มาตกหลุมรักนางพิมพ์ถึงขนาดยกเงินทองมากมายมาสู่ขอแต่ก็โดนนางพิมพ์ไล่ด่าทอดจนทนไม่ไหวต้องกลับบ้านไป หลังจากนั้นไม่นานพลายแก้วก็มาสู่ขอนางพิมพ์และได้แต่งงานกันท่ามกลางความไม่พอใจของขุนช้างแต่หลังจากนั้นได้ไม่กี่วันพระพันวษากษัตริย์ผู้ครองอยุธยาในสมัยนั้นกำลังจะหาแม่ทัพมายกทัพไปปราบข้าศึกขุนช้างจึงเสนอชื่อพลายแก้วไปทำให้พลายแก้วต้องจากนางพิมพ์ไปทั้งทั้งที่อยู่เรือนหอด้วยกันไม่ถึงเจ็ดวันด้วยซ้ำระหว่างที่ทำศึกพลายแก้วเป็นผู้ชนะและได้รับตำแหน่งให้เป็นขุนแผนแสนสถานและได้นางลาวทองลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านข้าศึกเป็นภรรยาอีกคนพลายแก้วมีความสุขกับนางลาวทองจนลืมนางพิมพ์เมียรักที่สุพรรณบุรีไปเสียสนิทส่วนนางพิมพ์ก็ได้แต่เฝ้ารอพลายแก้วกลับมาแม้ขุนช้างจะมาโกหกว่าพลายแก้วตายในสงครามแล้วก็ตามฝ่ายขุนช้างก็โทรมาสู่ขอนางพิมพ์อยู่เนืองๆจนวันหนึ่งนางพิมพ์ล้มป่วยไม่สบายรักษาอย่างไรก็ไม่หายขรัวตาจูพระสระเอเกเกที่ได้รับความนับถือในสมัยนั้นแนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทองในที่สุดนางศรีประจันแม่นางวันทองก็ยอมยกวันทองให้ขุนช้างขุนช้างกำหนดวันแต่งและสร้างเรือนหอของตนทับเรือนหอของขุนแผนแต่ในวันแต่งนางวันทองไม่ยอมออกจากห้องแม้นางศรีประจันจะเอาไอ้เรียวตีจนตัวลายเลือดซิบแค่ไหนก็ไม่ยอมเพราะนางเชื่อมั่นว่าขุนแผนต้องยังไม่ตายและต้องกลับมาหานางวันหนึ่งขุนแผนกลับมาที่สุพรรณบุรีพร้อมลาวทอง นางวันทองเห็นขุนแผนก็รีบมากราบเท้าเล่าเรื่องไอ้ขุนช้างให้ฟังตอนแรกขุนแผนโกรธมากและจะไปฆ่าขุนช้างแต่ลาวทองก็ปรามว่าอีวันทองจะพูดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเป็นอย่างที่เล่าจริงทำไมถึงยอมให้ผัวใหม่มาสร้างเรือนหอทับของผัวเก่าง่ายได้ขนาดนั้นเท่านั้นแหละขุนแผนก็เลิกลมความตั้งใจที่จะฆ่าขุนช้างจนนางวันทองโกรธและสั่งบ่าวไพร่ให้ไปรุมลาวทองขุนแผนก็ดันไปเข้าข้างลาวทองอีกเรียกวันทองสองใจไม่ได้แล้วค่ะต้องเรียกขุนแผนสองใจวันทองเลยบอกว่าจะเลิกกับขุนแผนแต่ขุนแผนดันบอกว่ามึงอยากไปหาผัวใหม่ก็ไม่เป็นไรตั้งแต่นี้ไปกูไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมึงอีกวันทองเสียใจมากนางตัดสินใจแต่งงานกับขุนช้างส่วนขุนแผนก็พาลาวทองกลับกาญจนบุรีหลังจากนั้นไม่นานขุนแผนถูกขุนช้างใส่ร้ายว่าไม่ยอมอยู่เฝ้ายามเพราะหนีกลับไปหาลาวทองลาวทองจึงถูกพรากจากขุนแผนไปเป็นนางในในวังหลวงเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ขุนแผนแค้นขุนช้างมากคืนหนึ่งจึงไปที่เรือนของขุนช้างแต่ก็เห็นขุนช้างนอนกอดวันทองอยู่ก็โมโหมากเกือบฆ่าขุนช้างเพราะขุนแผนนั้นถึงปากจะบอกเลิกกับวันทองแต่ในใจลึกๆก็ยังรักเมียเก่าอยู่แต่ขุนช้างก็รอดมาได้ขุนแผนตัดสินใจเดินทางเข้าป่าและได้ช่วยชีวิตหมื่นหาญหัวหน้ากลุ่มโจรจึงได้ลูกสาวหมื่นหาญมาเป็นเมียแต่ต่อมาเมียคิดคดขุนแผนจึงจัดการฆ่านางเพื่อเอาเด็กในท้องมาทำเป็นกุมารทองขุนแผนเดินทางไปสุพรรณบุรีชิงตัววันทองออกมาตอนแรกวันทองไม่ยอมเพราะอาลัยรักขุนช้างแต่สุดท้ายขุนแผนก็ขู่จนนางยอมไปด้วยระหว่างที่อยู่กับขุนแผนนั้นนางก็ท้องกับขุนแผนแต่เมื่อขุนแผนติดคุกในเวลาต่อมาขุนช้างก็มาฉุดนางกลับไปอยู่ด้วยโดยเมื่อนางคลอดลูกก็ให้ชื่อว่าพลายงามขุนช้างรู้ดีว่าพลายงามเป็นลูกของขุนแผนจึงวางแผนฆ่าทิ้งแต่ผีนางไพรก็ช่วยชีวิตพลายงามไว้ได้นางวันทองจึงส่งลูกให้ไปอยู่กับย่านางทองประศรีแม่ขุนแผนที่กาญจนบุรีต่อมาเมื่อพลายงามโตเป็นหนุ่มก็มาชิงนางวันทองให้กลับไปอยู่กับพ่อขุนช้างรู้เรื่องเขาก็โกรธแจ้งความนี้แก่พระพันวษาพระพันวษาจึงให้วันทองเลือกว่าจะอยู่กับใคร นางวันทองเลือกไม่ได้ จึงถูกสั่งประหารชีวิต จริงๆแล้วก่อนที่วันทองจะตาย ขุนแผนก็เข้ามาช่วย แต่ก็ช่วยไม่ได้ สุดท้ายพลายงามก็มาต่อว่าพ่อว่าทำไมทีข้าศึกเป็นหมื่นแสนพ่อจึงปราบได้ แต่นี่เพชรฆาตคนเดียวพ่อท้องมิลลิลิตรปราดมันก็หยุด แต่พ่อก็ปกป้องผู้หญิงคนเดียวที่พ่อรักไม่ได้ ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ